รีวิวกล้องวงจรปิดแบรนด์ RECO ผมเลือกใช้รุ่นใส่ซิมเน็ต 4G ไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ผมเลือกใช้แบรนด์นี้เพราะระบบการใช้งานของกล้องเหมาะที่จะเอามาติดไว้ที่สวนมากๆ ด้วยดีไซน์ของตัวกล้องและมาตรฐาน IP66 กันน้ำ กันฝุ่น ทนแดด จะติดตั้งหรือวางไว้ตามจุดต่างๆ ภายในสวนก็สามารถทำได้ เพียงโหลดแอปพลิเคชันของ RECO ใช้ได้กับทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ลงทะเบียนเข้าใช้เชื่อมต่อมือถือกับตัวกล้อง เท่านี้ก็ใช้งานได้เลย รุ่นใส่ซิมเน็ต 4G เหมาะกับการใช้งานนอกสถานที่แบบสวนของผมมากๆ ติดตั้งไว้ใช้งานยาวๆ ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi ด้วยแบต 9,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไฟเต็ม สามารถอยู่ได้ราวๆ 3 เดือนเลย แม้กระทั่งตอนกลางคืน ภาพก็ยังชัดมากๆ สัญญาณดีไม่มีกระตุกด้วยระบบ AI อัจฉริยะ ความละเอียดภาพคมชัด 2 ล้านพิกเซล และมากกว่านั้น ตัวกล้องยังมีระบบอินฟราเรดเอาไว้เปิดจุดที่ไม่มีแสงหรือแสงน้อย ภาพจะเป็นสีขาวดำแบบนี้ จากการใช้งานจริง บอกเลยว่าฟังก์ชันครบ จบในเครื่องเดียว กล้องวงจรปิดไร้สาย RECO รุ่นใส่ซิมเน็ต 4G มีสีขาวกับสีดำ ราคาโปรโมชั่นจากปกติ 3,990 เหลือ 2,990 บาท ใช้ดีจริง ผมลองแล้ว